ชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ นะ
ของสวนครัวที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ
เกี่ยวกับการเกษตรนะที่ใส่ผลิตภัณฑ์ ของบริษัทออร์แกเนลไลท์นะครับทางด้านทีมงานนะครับของคุณบัวทองคุณอย่างกะนำเรื่องราวของผลิตภัณฑ์มาให้
ผักครัว พืชผักสวนครัว
เกษตรกรได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเมื่อนี้ที่นำมาก็จะเป็นเรื่องราวของกล้วย นะมะละกอ ส้ม เออมะละกอ
บ่แม่นมะนาว
แมนมะนาวได้น่ะนะ
กล้วยส้มเออ
มะนาวได้
ลูกโต
เออมันอันนี้ไม่ใช่
บ่แม่นส่งได้มะนาวนะ
มะนาวกับส้มเหมือนกัน
อันนั้นมะละกอกล้วยส้มเออ
ปัดปัด
อันนั้นมันเป็นพริกมัน
โตเอาไหมเอาไหม
มีส้มเออมีมีมีมะนาวอะไรนี่เออมะนาว
มีมะนาวมีกล้วยเอ้ย
มีกล้วยมีมะละกอมีพริกมีอันนั่น
เห็นบักนาว
ก็ได้เหรอเจ้าของ
มีถั่ว
เป็นสมก็ได้
ผลิตภัณฑ์
ไม่ใช่
มีอันนี้
นี่เจ้าของเจ้าของไปออก
อ้าวเอาคุณ
เออเจ้าของเจ้าของ
มาแล้วนะ
แม่มาพูดคุย เอาเริ่มจากอันแรกนี่เป็นยังไงคือว่า
เดี๋ยวลงเน็ตได้เร็วลงเน็ต
แล้วลูก
คือได้เอามาโชว์ครับเรื่องของของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ใส่ไปพ่นพ่นต้นพ่นหมากเวลามันจะออกหมากไงเด็กเนี่ยหมากมาแล้วมันสมบูรณ์มันงาม
ใส่ตัวใด ครับ ครับ คุณแม่ใส่ตัวใดครับใส่ตัวใดในการฉีดพ่น
ไอ้ยังซื้อมัน
ปาเวเนเซวันบ่
ของตัวใด อิลิเซวันพาสเวย์ป่ะครับใช้สองตัวบ่
จ้าจ้า จ้า
อัตราการใส่ใส่จังได
อันนี้ใส่นี่น้ำสองลิตรนี่ต่อ
น้ำสองลิตร
ต่อได้หนึ่งซีซี
ต่อหนึ่งซีซี
แต่ละอย่าง
อ๋อแต่ละอย่างเนาะเออ
แบบเว
ก็เลยผลเป็นใส่ชักรอบใส่ชักเทือ
อันนี้ใส่ไป สองเทือ
สองเทือเนาะ
หิวข้าว
พ่นสองเทือ
ก็คือ
หอมกล้วย
คือมันแตกต่างกับที่บ่ได้ใส่
สองเทือบักนาวเป็น
จ้ามันแตกต่าง
อ๋อ
บักสม
เพราะว่ามันหมากมันงามหมากมันใหญ่
หมากมันงามหมากมันใหญ่
อันนี้บะฮุ่งนี่กันนวดต้นน้อยๆนี่นี่ต้นนะ
ต้นน้อยๆแต่ว่าได้หมากใหญ่
ปาดบักพริก
อ่า
บักพริกบักพริก
พริกกับหมากใหญ่หมากงาม
ผักพริกหมากใหญ่
ซื้อ
หมาก
หมากงาม
น้ำมาบักพริก
ดก
อัตราส่วนใส่เท่ากันบ่
สะอ่อนบักพริกค่ะโล
จ้าใส่รอกัน
เออ
ละร้อยเศร้า
ปกติปลูกแต่เก่าหมกพริกมันสิหน่วยงอๆงิกๆนะโดยเป็นงอๆงิกๆ
มันเลยงอนบ่ เออ ทีนี้เคยชิมรสชาติพริกหรือยังว่ารสชาติพริกนี้หลังจากที่ใส่
หวานเจี๊ยบ
แซ่บกรอบ
หวานเจี๊ยบ
แซ่บกรอบ
จ้าเผ็ด
หวานมัน
บ่หวานบ่มัน
เผ็ด
เออ
เผ็ดกรอบ
มันจิหวานจังไดกับเผ็ดพุ่น
เออ
เอ
น่ะ
เผ็ด
อ
ก็
กรอบ
ซีมเบิ่ง
นึกว่า เออถ้าเกิดนั่นก็ก็จะในชิมเบิ้ง
ต้องไป
ปกติ
เนี่ยว่ารสชาติของใส่พาส
ซื้อแหนมมาล่องแล้ว
ปกติบักพริกพันธุ์
เวย์อิเลเซวันนี่รสชาติจะ
ไปย่าต้อง
นี่นี่
เป็นยังไง
ไปซื้อแหนมมาล่อง
บักพริกพันธุ์นี่มันสิบ่ได้แก่สุกเด้มันสิเน่า
ครับ บ่แก่สุกเนาะ
ซื้อแหนม
ก่อน
พี่ตุ้มแล้วหรอบ่
มาล่องบักพริก
เน่าก่อน
จ้ะ
แต่ก่อนนี่ใหญ่กว่านี้บ่
เขียนเขียนแล้วหรอบ่
บ่บ่ใหญ่จังซี่แต่ว่ามันออกมานี่ยังยังบ่
หมากหมากบ่ใหญ่ปานนี้
มันสิเป็นโรคไอ้เป็น
ถึงกับแก่มันสิเป็นโรค
ครับ
ไหมกรอบอะนะ
หมาก
โรค
เป็น
บุเออ
ใหม่ขอบ
ดำๆอยู่จังซี่นะ
เน่านะ
ดำดำ
พอใส่นี่หมากมันออกมานี่มันเสมอมันงามมันตรง
เอออันนี้คือความความประทับใจที่ว่าเราใส่อิเล
เออถั่ว
ทัวแล้ว
เซวันพัส
นี่คือกัน
ก็หวานซิมแล้วเด้อทัวซิ
ถั่ว
เออ
มแล้วเนี่ย
นี่ก็ฟักยาวกรอบตรงบ่บ่
ฝักยาวกรอบ
เสียงอีกได้บ่นี่
คุดบ่งอไปได้
ซิมแล้วเขาซิมแล้วหวาน
มีคนชิมแล้วบ่เออมีคนชิมแล้ว
หิวข้าว
สิได้ออกแม่
ตัวนี้ว่ามันกรอบ
กรอบหวานนี่เนี่ยกินบ้างไหมคะ
กันหวานด้วยกันกันซิมมื้อนี้กันซิม
ครับเอา
ซีมซีม
เอาคุณแม่ชิมเอาชิมน้ำกัน
มันหวานมันกรอบ
มากล้วยจิ้มได้อยู่บ่
เออครับ
มันหวานมันกรอบย่านเบิดอยู่ดอกเด้อ
อืม
มักนาวนี่ก็
หิว
ซีมได้
มักนาวนี่ก็หน่วย
อืม
มา
เกลี้ยงหน่วยผิว
มากล้วยจะหวานบ่จิ้มมากล้วย
มากล้วยนี่กิน
ผิวเหลือบ
กล้วย
อยู่นี่ล่ะ
ผิว
กล้วย
มากล้วยแล้วบ่ได้เมื่อบ้านน้องเฮงดอก
มันดี
กล้วยกล้วยเอาชิมผู้ใดชิมกล้วย
อาเจ้าสิซีมมากพริก
แต่ว่า ผมผมสิหาคนชิมพริกอยู่ว่ารสชาติหลังจาก
มาลองเบิ่ง
อ่า
ที่ใส่อิเลเซอร์วันพาส
เผ็ดกรอบ
เอานมในนมใน
เวนี่
อยาก
นมในชิมกล้วย
อิเลเซอร์อิเลเซอร์วันพาสเวนี่อันพริกมันสิเผ็ดบ่
อยากพิสูจน์กล้วยขอพิสูจน์กล้วย
กล้วย
พิสูจน์โลก
ผู้ใดก็จะกินกล้วยก่อนหมู่
พิสูจน์กล้วยเด้อ
เออนี่มังนาว
เอากล้วยก่อนหมู
มังนาวเป็นยังไงครับรสชาติ
ไว้บักนาว
เฮาเฮาเฮาสังเกตจากผิวบักนาวบ่
เออ
ยังว่าเนาะ
ลูกปกติผิวบักนาวมันสิเป็นกระเป็นผิวหนาๆแล้วก็
แบบกล้องมา
ครับ
เป็นแบบไอ้
พี่ตุ้มล้อมกล้วย
ครับ
กระบุมกระบำหลายนะอันนี้ผิวมันเกลี้ยง
กระตุ้มกระปั๊มหลาย
เอาเอารูปใส่บักพริกเลยบ่
เออ คุณแม่ปลูกอย่างแนวอยู่ในสวน
สบานนี่ว่ะ
ของแม่น่ะบ่ถ้าเว้าไปเนี่ยมีครบทุก
ครับ
พริกเลยพริกเลย
อย่าง
กินได้ไหม
ครับมีทุกอย่างเลย
ค่ะ
อ๋อ
พอเติมมามาบ่
ไอ้
บอพ่อเจ็บกล้วย
บ่
ทับทิมทับทิมก็มี
ครับทับทิม ครับทิมกะมี
กล้วย
ครับ
มันพอเติมแล้วโทรไปขอเพลงมื้อเช้าเนี่ย
ข้าวโพด
ไอ้มังกร
อยู่ใส
เออมังกรแก้วมังกรก็มี
เป้าไป
อืมบอก
ค่ะแก้วมังกร
โอ้แบบนี้หลาย
อัน
ก็ให้เจ้า
หนุ่มผู้สิงห์เนาะ
ถ้าแบบนี้ถ้าเกิดผู้ใดที่สนใจอยากเข้าไปเบิ่งสวนคุณแม่
บ่แม่นสายยาหรอกบ่เสียงคือบ่เติมมันหยัง
นะ คุณคุณแม่คุณแม่อยู่ไสครับชื่อหยัง
ก็ได้ อยู่ห้วยสะอาด
ห้วยสะอาด
หมู่สี่ตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่
เอ่อ ถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยนะคุณแม่บอก
ถ้าถ้าสนใจผู้ใดอยากไปเบิ่งก็คือว่าไปบ้านแม่โจ้
ถ้าสนใจ บ้านแม่โจ้เนาะ
อ่าร้านแม่โจ้ห้วยสะอาดรู้จักหมดเลย
ร้านแม่โจ้ห้วยสะอาดเนาะเอาแจ้งเบอร์โทรครับคุณแม่แจ้งเบอร์โทรเพื่อผู้ใดอยากจะเอาไปชมไป
เอ่อ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
หนึ่งเก้าหนึ่งหกรวมทั้งเรื่องเล่าของผู้ใดที่สนใจเรื่องเล่าของผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
บริษัทออร์แกนิไลน์น้ำในสลับขอขอกระปุกผลิตภัณฑ์อันอันนั้นนั่นนะอีเลเซอร์วัน
ให้คำแนะนำเกี่ยวกับพืชผักสวนแม่นบ่ยาย
ค่ะ
เอาหันเลยเจะเปิดศูนย์อาชีพเลยเจ้าปลูกศูนย์ส่งเสริมเลย
พาสเว
เพราะว่าอันนี้เนี่ยปลูกเป็นไอ
หมดแล้ว
ครับ
ของใช้ในครัวเรือน
ก็ต้องเสียมา
ก็คือหมายว่าผลิตภัณฑ์ชุดที่คุณแม่ใส่ก็คือชุดนี้เนาะ
จ้า
อ่าคือเอเซอร์วันพาสเว
อันนี้ น้ำน้ำสองน้ำสองลิตรแม่ก็ใส่นี่ซีซีหนึ่ง
น้ำสองลิตร สองซีซีหนึ่ง
อันนี้ซีซีหนึ่ง
ซีซีหนึ่ง
จ้ะ
นะครับอ่าโอเคครับ
พี่ตุ้มมันนั่นแจ้งมาแล้วไปสิบ่ทันเด้
ผสมกันแล้วก็ไปพ่น
ครับนี่คือผลที่เกิดขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่
ต้องจดไว้ล่ะ
โอ้กล้วยหวาน
มีข้อแตกต่าง
เออกล้วยอันนี้มันก็หมากงามหมากเต็มดีนะกินแล้วก็หวานเนี่ย
เราจะเห็นผลเองได้ได้ได้จากใช้ จากการใช้ ครับ
โอ้ยแซ่บอีหลีกินไปหน่อยหนึงเมื่อกี้นี่
ฉะนั้นผู้ใดที่เวียนไปทางถ้ำเจริญทางโซ่เนาะ
ยังบ่ได้กินมะกล้วยอยู่
ก็สามารถที่จะแวะเวียนไปไป
บักทั่วกับก็กรอบ
แต่เว้นไปถามได้
ไปถามได้นะ
ร้านแม่โจ้ถามหาแม่โจ้ได้
ร้านแม่โจ้
กิน
ของ
ครับถาม
เบิดไปหน่วยหนึ่งบัก
สวนครัว
แม่โจ้ได้
ทั่ว
แม่โจ้มีหลายอย่าง
ครับผม
แต่เขาปลูกเพื่อการทดลองเบิ่งแล้วมันก็ได้ผล
ครับ
โอ้
นะ
ครับผม
ครับครับมาแล้ว
ทดลองแล้วได้ผลจริง
ครับผมอ่ะยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะที่ผมมีโอกาสได้นำพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของ
เดี๋ยวเราหาได้ก่อนสิได้บอกแม่ว่าเจ้าหน้าที่ว่าให้ปลูกพริกน้ำแน่คนน่ะหน้าตาดีแต่ว่าเสียงบ่ค่อยปานใด
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของ บริษัท Organelle Pathway Eraser One นะครับก็ขอบคุณสำหรับนั้นแล้วกันสำหรับคนที่สนใจอยาก
เสียงเท่าเท่า
โอ้ยคนเมื่อยเนาะ
จะร่วมทำธุรกิจ หรือว่าอยากจะรู้รายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ผสมปุ๋ยจังเหยียดจังแหง
Eraser One Pathway นะครับของบริษัท Organelle Life ติดต่อทีมงานผมก็ได้เช่นเดียวกันที่ ศูนย์ แปด สาม ที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม แปด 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 ศูนย์ นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับคลิปนี้
พวกนี้พวกเสียงขี้ตัวตัว
ก็ขอจบการ
เสียงของคนได้ยินเสียงว่าขี้ไล่ขี้ไล่บัดเขามาเห็นตัวเอ้าบ่ขี้ไล่บัดใดเด้อละกันวะ
นะครับนำพา คุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ครับผมขอบคุณครับ
อ่า